ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อจื่อเป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนา เกิดวันพฤหัสบดีขึ้น 15 ค่ำ เดือน 7 ปีมะแม หรือตรงกับวันที่ 17 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2486 ที่บ้าน ตำบลบ้านกอก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ อุปสมบทวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2518 ที่วัดศรีแก้งค้อ ตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ พระอุปัชฌาย์คือ พระโพธิญาณมุนี ท่านได้กำเนิดมาในตระกูลคนยากจน บิดาเป็นคนเชื้อสายจีน ชื่อนายฮ้อ แซ่จึง มารดาเป็นคนไทย ชื่อนางพี เฉลียวดี ท่านได้รับการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก็ต้องออกมาช่วยที่บ้านทำงาน เมื่อโตขึ้นมาก็อาศัยว่ามีฝีมือในทางเย็บผ้า จึงรับจ้างเย็บผ้าหาเลี้ยงชีพ ท่านเข้ามาทำงานในกรุงเทพก็ได้ทำงานในร้านก่อเกียรติ ซึ่งเป็นร้านตัดผ้าชั้นนำในเมืองหลวงยุคสมัยโน้น หลวงพ่อจื่อเป็นศิษย์หลวงพ่อผาง พระอริยสงฆ์แห่งอีสาน วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อเป็นพระวิปัสสนาธุดงค์บำเพ็ญเพียรไปยังสถานที่ต่างๆที่มีความสงบร่มรื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ทำให้ทราบภูมิประเทศ แหล่งประกอบอาชีพ และปัญหาการประกอบอาชีพของประชาชนอย่างมาก โดยเฉพาะภูมิประเทศอันเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำแหล่งสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือแม่น้ำชี ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาสูงจากอำเภอหนองบัวแดง ไหลผ่านอำเภอบ้านเข้า หนองบัวระเว อำเภอจตุรัส และอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ขณะที่ท่านนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ ณ วัดเขาตาเงาะอุดมพร ประชาชนชาวหนองบัวระเว ได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ท่านจึงคิดพัฒนาแหล่งน้ำลำเชียงท่าเป็นแหล่งน้ำที่ไหลผ่านลงสู่แม่น้ำชี ว่าน่าจะมีแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของชาวชุมชนหนองบัวระเว และชุมชนใกล้เคียง โดยได้นำพระภิกษุลูกศิษย์และชาวบ้านร่วมกันก่อสร้างเขื่อนดินด้วยงบประมาณอันน้อยนิดของผู้มีจิตศรัทธาบริจาคและงบประมาณของทางราชการที่สนับสนุน ทำให้ประชาชนในอำเภอบ้านเข้า อำเภอหนองบัวระเว และอำเภอเมืองชัยภูมิทั้ง3อำเภอ ได้มีแหล่งน้ำใช้ทางการเกษตรกรรม หลวงพ่อเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยบารมี ท่านเป็นพระนักปฏิบัตินักพัฒนา ได้สร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมมากมาย ทั้งถนนหนทาง ทำฝายเป็นแหล่งกักเก็บน้ำ หลวงพ่อจื่อเป็นพระที่เคารพของสาธุชนโดยทั่วไป โดยเฉพาะชาวอำเภอหนองบัวระเว ท่านเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยบารมี เป็นพระนักพัฒนาและปฏิบัติ ได้สร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมมากมาย ทั้งถนน ฝายกักเก็บน้ำ มีอิทธิฤทธิ์ปรากฏเมื่อท่านสร้างฝายกักเก็บน้ำ2แห่งปรากฏว่า ฤดูฝน ฝายร้าว ถึงขนาดในอำเภอต้องซ้อมแผนอพยพประชาชนที่อยู่ภายใต้ฝาย ท่านเลยไปดูและเหยียบเหนือรอยร้าว 3 ครั้ง ฝายทั้ง2แห่งยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ หลวงปู่จื่อเป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐานที่น่าเคารพเลื่อมใสอีกองค์หนึ่งของภาคอีสาน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่